ทำไมต้องพรีออเดอร์ญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ แจงมลฤดีทีบุญมาค่ะ เป็นผู้เขียนหนังสือและอีบุ๊ก จับเสือมือเปล่า Pre-order Japan รวยได้ไม่ง้อทุนค่ะ
สวัสดีค่ะ แอดมินกิ๊กนะคะ เป็นแอดมินเพจของพี่แจงค่ะ
สำหรับหลายท่านนะคะ ที่กำลังมองหาหนทางสร้างเงินเพิ่มรายได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ แต่ยังลังเลเกี่ยวกับธุรกิจ พรีออเดอร์ญี่ปุ่น วันนี้แวะมาฟังไอเดียดีๆนะคะ กับ เก้า เหตุผลทำไมจะต้อง พรีออเดอร์ญี่ปุ่นค่ะเหตุผลแรกเลยคือตอนนี้ญี่ปุ่นปิดประเทศนะคะ จากสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแท้แค่ไหนถึงจะเปิดให้พวกเราบินไปเที่ยวกันได้นะคะ เมื่อปิดประเทศบินไม่ได้ลูกค้าก็ยิ่งมีความต้องการที่จะซื้อสินค้าญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคนที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ใช้ผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นอยู่เป็นประจำนะคะ พอไม่ได้บินหาซื้อของไม่ได้ก็ต้องมาพึ่งพาแม่ค้าที่รับพรีออเดอร์สินค้าจากญี่ปุ่นค่ะข้อสองนะคะ สินค้าญี่ปุ่นมีคุณภาพดีนะคะ ที่ใครๆก็ทราบว่าหลายอย่างจากญี่ปุ่นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ ซื้อมาใช้เนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหานะคะ คนที่เคยใช้สินค้าญี่ปุ่นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้าคุณภาพดีใช้งานได้งาน ทนทานแล้วก็ไม่พังง่ายเรียกว่าใช้กันจนคุ้มลืมราคากันเลยค่ะ
สามนะคะ สินค้ามีความ Limited Japan Only ค่ะ สินค้าญี่ปุ่นนะคะ กลยุทธ์การขายของเขาที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือ ขายแบบจำนวนจำกัด มีช่วงเวลาในการซื้อนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ผลิตมามีจำนวนชิ้นแค่ไม่กี่ชิ้นค่ะ
อันนี้เป็นกลยุทธ์การขายสินค้าของญี่ปุ่นเลยนะคะ ของหลายๆอย่างที่ขายดีเนี่ย เพราะว่ามัน limited จริงๆ แล้วพอบอกว่า Japan Only เดี๋ยวแฟนคลับนะคะ สาวกญี่ปุ่นก็รีบจองซื้อนะคะ แต่ละอย่างที่ออกสินค้ามาก็หมดแล้วหมดเลยค่ะ
ตัวอย่างเช่น แก้วสตาร์บัคลายซากุระนะคะ ที่มีแฟนคลับชาวไทยเนี่ยรอติดตามซื้อทุกปีเลยค่ะ หรือจะเป็นรองเท้าลายซากุระนะคะ
ซึ่งออกมาในช่วงซีซั่นนะคะ ที่เป็นฤดูกาลของซากุระ พอหมดฤดูกาลไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีของก็หมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นซีซั่นใหม่ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ต่อไปค่ะ
ค่ะ สินค้าประเภทตุ๊กตาโนรุนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ฮิตในกลุ่มของคนที่ติดตามอนิเมะนะคะ อันนี้ก็หมดไวมากค่ะ แล้วก็จะมีตะเกียงนะคะ อย่างเช่นตะเกียงของโฮแมนนะคะ ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี อันนี้ก็ limited มากจำนวนจำกัดค่ะ แล้วก็มีแบบิกนะคะ แบบิกเนี่ย คนที่เป็นแฟนคลับของแบบิกนะคะ จะรู้ว่าจะมีแบบิกไปร่วมกับผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เขาก็จะรอกดกันค่ะ
ซึ่งแบบิกเนี่ยเป็นสินค้าที่ราคาสูงมากเลยนะคะ บางตัวก็หลายแสนเยนเกือบล้านเยนก็มี และไม่ใช่ว่ามีเงินก็ซื้อได้นะคะ เพราะว่าเขา limited จำกัดการซื้อจริงๆค่ะกลุ่มที่สี่นะคะ น่าจะถูกใจใครหลายคนเลย เป็นกลุ่มของโมเดลของสะสมนะคะ figure ทั้งของมือหนึ่งแล้วก็มือสองเนี่ย มีลูกค้าตามหากันเยอะมากค่ะ เพราะว่า figure ต่างๆมักจะออกรุ่นใหม่เสมอ มีกลุ่มแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้เนี่ยที่เขาติดตามข่าวแล้วก็รอซื้อกันค่ะ รวมถึงรุ่นของโมเดลที่ออกมานานแล้วนะคะ หลายคนซื้อตอนมือหนึ่งไม่ทันก็มาตามหาตามสะสมของมือสองกันนะคะ เรียกว่าหายากเป็น rare item แล้วก็ราคาสูงกว่าตอนเป็นมือหนึ่งอีกค่ะ
ค่ะ ตัวอย่างเช่น โมเดลโกโจนะคะ จากเรื่องมหาเวทผนึกมารนะคะ อันนี้ก็มีคนจองกันเยอะเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่งจะปิดจองไปนะคะ ก็จะมีโมเดลของตุ๊กตาเคอร์บี้นะคะ มีโมเดลตัวโปเกมอน รวมถึงเรื่องของนารูโตะด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ rare item หายากไปแล้ว เพราะว่าเขาปิดจองไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียกว่าถ้าใครมาตามหาตอนนี้ก็คือราคาสูงแล้ว ถ้าอยากได้จริงๆก็ต้องทุ่ม ทุ่มเงินซื้อหน่อยนะคะ ห้านะคะ แพ็กเกจเลอค่าน่าสะสมค่ะ สินค้าญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งอยู่ตลอดเลย หน้าตาน่ารักเห็นแล้วเหมือนโดนสะกดจิตต้องมนนะคะ ชวนให้ซื้อค่ะอยากได้เป็นเจ้าของเลยทีเดียว หลายคนก็อาจจะใช้ไม่ทัน แต่ว่าของมันต้องมีนะคะ อย่างเช่นเครื่องสำอาง Snow Beauty นะคะ ก็จะออกมารับซีซั่นคริสต์มาสนะคะ เปลี่ยนทุกปีค่ะ ตลับพิเศษสวยงามตามฤดูกาล หรือว่าจะเป็นลิปสติกลายพิเศษที่ร่วมกับ character ต่างๆ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นลิปมัน ดี เอช ซี นะคะ ร่วมกับ Sanrio ค่ะก็เป็น limited แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่น่าสะสมมาก หรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางชูอูเอมุระร่วมกับ One Piece นะคะ เรียกว่าขายได้ทั้งคนที่ใช้เครื่องสำอางชูอูเอมุระอยู่แล้ว แล้วก็ขายได้ทั้งกับแฟนคลับ One Piece ก็ต้องตามสะสมกันด้วยนะคะ หก ก็คือสินค้าในกลุ่มของ Niche Market นะคะ Niche Market นี่เป็นกลุ่มสำคัญมากๆเลย เป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มค่ะ ถึงจะเป็นกลุ่มไม่ใหญ่แต่ก็มีลูกค้าเนี่ยพร้อมซื้อนะคะ แล้วก็เป็นของที่ราคาสูงลูกค้าพร้อมจ่ายด้วย ไม่ว่าจะเป็น
อ่า ตัวอย่างในภาพนะคะ ก็จะเป็นรูปแรกจะเป็นสเก็ตบอร์ดอะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ใครไม่มีสเก็ตบอร์ดถือว่าเอานะคะ <laughs> ทุกบ้านจะต้องมีสเก็ตบอร์ดเอามาถ่ายเล่นกันหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเราซื้อตามศิลปินดาราต่างๆ ก็เป็นของนักสะสมมากค่ะ โดยเฉพาะลายใหม่ๆนะคะ limited ออกมาเนี่ย แป๊บเดียวก็หมดค่ะ
ราคาสูงด้วย
ราคาสูงด้วยค่ะ ตัวอย่างอีกอันนะคะ ก็คือตุ๊กตาแบบิกนะคะ แบบิกเนี่ย อันที่ เอ่อ ลูกค้าต้องการเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาสูงแล้วก็หมดในเวลาที่ไวมากค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้สำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องกระต่าย หรือว่าสัตว์เลี้ยงอีกหลายชนิดเลยนะคะ เราลองเจาะลูกค้ากลุ่มนี้ดู เป็น Niche Market มากๆ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยพร้อมจ่ายพร้อมเปย์มากๆเลยนะคะ
เป็นสินค้าที่ขายแล้วก็ลูกค้าพร้อมซื้อซ้ำด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นพวกการ์ดเกมนะคะ กลุ่มการ์ดเกมอย่างเช่นในภาพเนี่ยจะเป็นของแวนการ์ดนะคะ ใครที่เป็นคออนิเมะนะคะ จะเห็นว่าแวนการ์ดเนี่ยมีตั้งแต่อนิเมะจนกระทั่งทำการ์ดเกมเนี่ยโด่งดังทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยนะคะ กลุ่มของคนรักดิจิมอนนะคะ มีทามากอจิดิจิมอนรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ คนที่สะสมการ์ดแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่ม
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อุปกรณ์
เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะญี่ปุ่นมีแต่สินค้าอนิเมะเหรอ ของกินของใช้รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เป็นกลุ่ม Niche Market มากๆเลยนะคะ พวกอะไหล่ที่เขาตามหากันนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะหาของให้ลูกค้าได้นะคะ เอามาขายได้เนี่ยก็เรียกว่าทำกำไรไม่น้อยเลยค่ะ
กลุ่มสินค้าที่มีศิลปิน ไอดอล หรือว่านักกีฬาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ อย่างเช่นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งมีสาวๆกรี๊ดกันหลายคนเลยค่ะ รวมถึงศิลปินไทยที่ไปมีซีรีส์โด่งดังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีภาพสะสม มี ดี วี ดี ในเวอร์ชั่นญี่ปุ่น ก็มีกลุ่มแฟนคลับที่รอติดตามค่ะ อุปกรณ์แคมปิ้งนะคะ ก็เป็นกลุ่ม Niche Market อีกกลุ่มหนึ่งที่มีลูกค้าพร้อมซื้อเสมอ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็น limited นะคะ อย่างเช่นในภาพก็จะเป็นเต็นท์ที่เป็นลายเห็ดนะคะ เขาตอนนี้สินค้าหมดแล้วนะคะ แต่ทุกครั้งที่เขา restock เนี่ย แป๊บเดียวก็หมดค่ะ
แล้วราคาก็ไม่ถูกด้วยนะคะ เหตุผลที่เจ็ดนะคะว่าทำไมเราถึงต้องพรีออเดอร์ญี่ปุ่น นั่นคือญี่ปุ่นเนี่ยสินค้าเขาต้องมี story ด้วยนะคะ มีเรื่องราว มีความฉลองครบรอบ มีเหตุผลต่างๆที่เราฟังแล้วก็แบบต้องซื้อค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้เลย
ความพิเศษของสินค้าพวกนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น นาฬิกาวันพีซนะคะ ฉลองครบรอบ หนึ่งพัน episode นะคะ นี่ก็เป็นรุ่นที่ limited มากๆ ตัว
ร่วม ร่วมกับ
ร่วมกับ ร่วมกับนาฬิกาไซโก้นะคะ เขาจะมี serial number ด้วยนะคะ ความ limited อันนี้ว่ามีแค่จำกัดไม่กี่เรือนเท่านั้น
อืม
เรามี serial number ก็เหมือนได้นาฬิกาเรือนเดียวในโลก
เรือนเดียวในโลกเป็นพิเศษ เฉพาะเราเท่านั้นอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะมีตุ๊กตาโนรุนะคะ อันนี้มันจะไม่ใช่ตุ๊กตาโนรุธรรมดา แต่เขาเรียกว่าโนรุวันเกิดค่ะ ก็ผลิตมาแค่จำนวนจำกัดเช่นกัน สินค้าที่ขายดีอีกอันนึงก็คือกลุ่มของ
ดิสนีย์
ดิสนีย์ค่ะ ก่อนหน้านี้เขามีความพิเศษคือฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี Alice Wonderland นะคะ Alice ในแดนมหัศจรรย์นะคะ ก็แย่งกันกดในเวลาอันเร็ว ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยค่ะ อีกตัวอย่างนะคะก็คือโดเรมอน การ์ตูนโดเรมอนที่เรารู้จักกันนะคะ เพิ่งจะฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีไปนะคะ ก็มีออกนาฬิกา limited นะคะ เขียนว่าครบรอบ ห้าสิบ ปี แล้วก็มีลายโดเรมอน สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็ขายดีค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีลาย ลายเฟรนนะคะ ครบรอบ สิบ ปี พอครบรอบ สิบ ปีเขาก็ไปร่วมกันกับมินเนี่ยนค่ะ กลายมาเป็นเพื่อนกัน บราวน์กับมินเนี่ยนก็เป็น
ออกร่วมกันออกผลิตภัณฑ์ใหม่
รุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปี ถ้าไม่ สิบ ปีเราจะไม่เห็นเขาคู่กันนะคะ
เหตุผลที่แปดเลยนะคะ ที่หลายคนประทับใจ ก็คือสินค้าญี่ปุ่นเนี่ย กล่อง กล่องที่เขาแพ็คใส่ของมานะคะ กล่องดีมาก แข็งแรงมาก อย่างในภาพเนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างของกล่องจากช็อป Disney Store เนาะ เรียกว่าเห็นกล่องก็รู้เลยว่าของข้างในเป็นอะไรนะคะ แล้วกล่องแข็งแรงมาก ภาพที่สองเนี่ยเป็นกล่องจาก Amazon นะคะ ซึ่งตอนพี่แจงบินไปหิ้วของที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ไม่ได้ไปซื้อของจากช็อปอย่างเดียวนะคะ สั่งของจากเว็บ Amazon แล้วก็หลายๆเว็บในญี่ปุ่นเนี่ยไปส่งไว้ที่โรงแรมด้วย แล้วก็เสียดายกล่องมากๆค่ะ อยากจะหิ้วกล่องกลับประเทศไทย แต่ว่ามันจะโหลดกระเป๋าเกินไป คือกล่องแบบแข็งแรงมาก
กล่องหนาแข็งแรง ข้างในก็มี bubble seal มาอย่างดีเลยค่ะ เรียกว่ามาถึงไทยเนี่ยเสมือนส่งอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ กล่องกล่องสภาพดีมากค่ะ
เหตุผลสำคัญข้อสุดท้ายเลยนะคะ ที่ทำไมเราต้องพรีญี่ปุ่นก็เพราะว่าส่งของไวค่ะ ทางอากาศ อี เอ็ม เอส สามวันทำการนะคะ ของก็ถึงไทยแล้วนะคะ เอ่อ บางทีถึงเร็วกว่าการส่งของในประเทศไทยอีกนะคะ เรียกว่าส่งของให้ลูกค้าไว เราก็ยิ่งได้ตังค์เร็วนะคะ ลูกค้าก็ประทับใจ แฮปปี้ ก็จะได้กลับมาเป็นลูกค้าเราต่อเนื่องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เหตุผลที่แนะนำไปทั้งหมด เก้า ข้อเลย แล้วก็สินค้าที่เราแนะนำไปนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ขายได้ขายดีเนาะ ในส่วนที่ อ่า เพจ Kokoro Pre-order Japan ของแจงนะคะ ที่มีลูกค้าทักทายมา รวมถึงที่ลูกศิษย์ลูกหาต่างๆนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังว่า เออ เป็นยังไงบ้าง สินค้าช่วงนี้อะไรน่าสนใจขายดีก็เลยรวบรวมมานะคะ เป็นไอเดียให้กับทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ค่ะ ธุรกิจ พรีออเดอร์ ญี่ปุ่นนะคะ ยังมีช่องทางสร้างรายได้ได้ไม่จำกัดค่ะ มีกลุ่มลูกค้ารอซื้ออีกมากมาย ขอให้เราลองเข้ามาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำได้เลย โอกาสดีเนี่ยยังมีอยู่สำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ฝากติดตามกันด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ